โอเคคุณอันนี้บท 15 ผมอยู่บ้านนะ เรื่องของการกำจัดยาเรากินยาเข้าไปละ ยาก็ทำหน้าที่ของมัน แล้วเรากำจัดออกจากร่างกายยังไงเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจความหมายของคำว่ายาก่อน อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากคุณ ผมเคยอธิบายไปแล้ว ก็สารที่กินเข้าไปแล้วมีผลต่อร่างกายเรามาจากที่อื่นเนาะ แต่ว่า pharmacokinetic คำนี้หมายถึงสิ่งที่ร่างกายมันทำกับยา เรากินยาเข้าไปแล้ว ร่างกายทำอะไรกับยาบ้าง มันจะมีคำหนึ่ง ที่แปลว่าสิ่งที่ยาทำกับร่างกายจะไว้ก่อน อันนี้คือร่างกายทำกับยา มีอะไรบ้าง ดูดซึมยาเข้าไป ดูดซึมทางไหนได้บ้าง ทางเดินอาหารคือกินเข้าไป ทางจมูกคือสูดเข้าไป ปอดนี้คล้ายๆกัน muscle ก็คือฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ distribution ก็คือการที่ยาเข้าไปแล้วมันไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ metabolism ก็คือการที่มันมีการกำจัดยาโดยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆของยา ซึ่งมักจะเกิดที่ตับ เราจะแบ่ง metabolism เป็นเฟส1กับเฟส2ซึ่งเดี๋ยวจะมาขยายความทีหลังนะครับ แล้วก็ excretion ก็คือขับยาออกที่ไต หรือว่าตับ โดยในบทเนี้ยมันจะเน้นที่ metabolism กับ excretion ว่าเรากินยาเข้าไปแล้วร่างกายอ่ะมันมีการแต่งเติมโมเลกุลยายังไง เพื่อที่ว่ามันจะสามารถกำจัดทิ้งได้อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูเมตาบอลิซึมกันก่อน ยาส่วนมากเนี่ยมันชอบไขมัน ซึ่งไอ้ปัญหาคือถ้าไขมันอ่ะมันจะกำจัดยากกำจัดออกทางปัสสาวะถูกไหมแต่ปัสสาวะเป็นน้ำดังนั้นต้องละลายน้ำถึงจะกำจัดได้ ถ้ามันไม่มีการเมตาบอลิซึมมาเปลี่ยนแปลงยาจากที่มันละลายไขมันให้กลายเป็นละลายน้ำมันก็จะกำจัดยากสะสมในร่างกายเกิดเป็นพิษอีก มันก็เลยต้องมีเมตาบอลิซึมเพื่อที่จะมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสารที่ชอบน้ำแล้วก็สามารถขับออกทางปัสสาวะไม่ก็น้ำดีได้ ถ้าขับออกทางน้ำดีคือเข้าสู่ทางเดินอาหารแล้วก็ออกไปกับขี้ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่า fate of drug ยาจะเจออะไรได้บ้าง อ่ะ ก็คือเจอเมตาบอลิซึม ถ้าเกิดว่าผ่านเมตาบอลิซึมแล้วเราจะได้เป็นสารที่เรียกว่าเมตาบอไลต์ แล้วเมตาบอไลต์นี้ก็จะ ถูกกำจัดผ่านทางตับก็คือหลั่งเป็นน้ำดีไปสู่ลำไส้แล้วก็ขี้ออกไป แต่ถ้า กำจัดทางไตก็คือก็จะเยี่ยวออกไป แต่ว่าบางอัน ยาบางชนิดก็จะถูกกำจัดได้เลยโดยไม่ต้องผ่านเมตาบอลิซึมก่อน เมตาบอไลต์อันนี้ผมบอกไปเป็น end product มันก็ intermediate ของเมตาบอลิซึม ซึ่ง activate metabolite ก็คือยาที่มันผ่านเมตาบอลิซึมแล้ว แต่ว่ามันยังสามารถทำงานได้อยู่ ยังมีเอฟเฟกอยู่ เราเรียกว่า active metabolite principal organ คือมันเกิดในที่ส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดคือตับ เมตาบอลิซึมจะเกิดที่ตับมากสุด แต่ก็ระวังว่ามันสามารถเกิดที่อื่นได้ด้วยเหมือนกัน เช่น ทางเดินอาหาร ปอด ไต สมองก็ได้ GI มันก็จะเกิดโดยพวก เอนไซม์ต่างๆ ในทางเดินอาหาร หรือว่าเอนไซม์ที่ผลิตโดยแบคทีเรียที่อยู่ในนั้น First pass metabolism คำศัพท์จะเยอะนิดนึง ก็คือ ยาเนี่ย มันจะมีบางส่วนถูก metabolize ไปแน่ ๆ อยู่แล้ว ดังนั้นทำให้ยาที่มันสามารถทำงานได้จริงๆเนี่ย มันจะลดลง เป็นแทบกับยาทุกชนิด เวลากินเข้าไปไม่ใช่ว่ายาที่ทั้งหมดที่เรากิน หรือว่าได้รับเข้าไปเนี่ย มันจะทำงานได้ มันจะถูก first pass metabolism ทำให้มันทำงานได้แค่บางส่วนเท่านั้น ซึ่งไอ้ส่วนที่ทำงานได้นั่นแหละเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า bioavailability ลิ้นพัน bioavailability ก็คือยาที่มันอยู่ในกระแสเลือด เขาจะเทียบว่าเปอร์เซ็นต์ยาที่อยู่ในกระแสเลือดกับยาที่กินเข้าไปตอนแรกเนี่ย มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ค่านี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าโดสที่เหมาะสมในการออกฤทธิ์คือต้องมีปริมาณอยู่ในปริมาณกระแสเลือดเท่านี้ เขาก็จะคำนวณย้อนกลับไปว่าต้องกินหรือว่ารับเข้าไปเท่าไหร่ตอนต้น เพื่อที่ว่าพอมันผ่านเมตาบอลิซึมของร่างกายแล้วมันจะเหลือเป็นปริมาณที่พอดีเพื่อให้เกิดเอฟเฟกที่ดีได้ Route of drug administration ก็คือเรารับยาเข้าไปได้ยังไง ทางแรกคือผ่าน oral คือการกิน กินก็เข้าทางเดินอาหาร แล้วก็ดูดซึมที่กระเพาะลำไส้ แล้วก็โดนตับทำลาย กว่าจะเข้าสู่กระแสเลือดผ่านอะไรมาเยอะ ซึ่งอันเนี้ย bioavailability ที่ <laughs> ขออภัยครับ bioavailability น้อยมากนะ เพราะว่ากว่าจะยามันปล่อยตัวยาออกมา มันก็ปล่อยมาไม่100%อีก ปล่อยมา100%ก็ดูดซึมไม่100%ผ่านตับโดนตับทำลายอีก ดังนั้นไอเนี้ย oral การกินเนี่ยกินง่าย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยามันจะใช้ได้เนี่ยมันน้อยมาก มันก็เลยมีวิธีอื่น การฉีด การฉีดมีฉีดอยู่ 3 แบบก็คือ ฉีดเข้าเส้นเลือด ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ถ้าฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ย อันเนี้ยมันจะ100%เลย เพราะว่าอันนี้เขานับจากในหลอดเลือดไง ถ้าฉีดเข้าไว้หลอดเลือดก็ถือว่า100%ไปเลย ส่วนถ้า intramuscular กับ subcutaneous เนี่ย เข้ากล้ามเนื้อหรือเข้าใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะมีสูญเสียบ้างเล็กน้อย มันเหมาะกับยาที่ไม่ได้ต้องการให้ออกฤทธิ์แบบฉับพลัน เข้าหลอดเลือดเลยฉับพลันก็จะฉีดเข้ากล้ามเนื้อไม่ก็ใต้ผิวหนังเนาะ วิธีอื่นเคยพูดไปแล้วเหมือนกันในบทที่แล้ว ก็จะมีสูดดมเข้าไปเหน็บทวารไม่ก็ยาทา พวกนี้ bioavailability มักจะมากกว่า oral แต่ก็น้อยกว่า 100%อยู่ดีนะ มาถึง part สำคัญละ metabolism มีเฟส1กับเฟส2อันนี้สำคัญ พวกคุณควรรู้ เฟส1จะเป็นการเติมหมู่ฟังก์ชันเข้าไปในโมเลกุลของยา มักจะทำให้ยามันละลายน้ำได้ดีขึ้นเล็กน้อย อาจจะลด drug effect ก็ได้ส่วนมาก หรือว่าอาจจะทำให้ยาที่ไม่ active กลายเป็น active ก็ได้ ก็คืออาจจะไปทำให้ฤทธิ์ของยามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ Product คือยาที่เรากินเข้าไป อยู่ในรูป inactive แล้วมันค่อยไปผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย เพื่อให้มันอยู่ในรูป active บางทีมันเป็นเพราะว่า active form มันดูดซึมยาก หรือว่าสมมุติว่ายาจะให้ไปออกฤทธิ์ที่สมองอะไรเงี้ย บางที active form มันผ่าน blood brain barrier ไม่ได้ ก็ต้องทำเป็น product ไว้ก่อนแล้วให้เอนไซม์ในร่างกายมันไปเปลี่ยนอะไรของมันไป อันนี้จะเป็นการเติม functional group แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฟส2เนี่ย มันจะเป็นการ conjugation คือเอาไปต่อกับโมเลกุลอื่น จะทำให้มันละลายน้ำดีขึ้นมาก อันเนี้ยจะละลายน้ำดีขึ้นเล็กน้อย แต่เฟส2เนี่ยจะละลายน้ำดีขึ้นมาก ก็ส่วนมาก มักจะเป็นการ inactivation of drug ก็คือ พร้อมจะกำจัดแล้วอะส่วนเฟส1 toxic metabolite ก็คือบางทีแบบเราผ่านเฟส1มา เป็น metabolite ที่เป็นพิษต่อร่างกายก็ใช้เฟส2นี่แหละ เพื่อที่จะมาทำให้ละลายน้ำดีขึ้นมากแล้วกำจัดออกไป และอันนี้สำคัญมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดเฟส1ก่อนเฟส2คุณจะเกิด2ก่อน1ก็ได้ หรือเกิด1ก่อน2ก็ได้ จะเกิด1อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเกิด2อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นเคสนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาเป็นพาราเซตามอล กรณีแรกคุณกินพาราเซตามอลในปริมาณที่ปกติ 95%ของยาจะไปเฟส2ได้ non toxic metabolite แล้วก็กำจัดทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่า คุณกินมากเกินไป overdose เฟส2เอนไซม์มันอิ่มตัวแล้ว มันก็จะมีบางส่วนที่ไปเข้าเฟส1พอคุณเข้าเฟส1ปุ๊บ คุณจะได้ toxic metabolite ออกมา แล้วไอ้ toxic metabolite นี้ มันค่อยต้องไปเข้าเฟส2เพื่อที่จะกำจัดให้เป็น non toxic อันนี้พูดไปละ Product อาจจะเฟส1หรือ2ก็ได้ได้ Active Metabolite นะครับ เฟส1มาเดี๋ยวจะพูดถึงเฟส1ละเอนไซม์ที่สำคัญ แล้วก็มีปฏิกิริยาอะไรบ้าง มีปฏิกิริยาอะไรบ้างก่อน มี oxidation มี reduction มี hydrolysis มันยุ่งกับแค่หมู่ฟังก์ชันนะไม่ได้แบบยุ่งเกี่ยวกับเอาอะไรมาต่อเติมอะไรขนาดนั้น oxidation ตัวนี้สำคัญ เอนไซม์ส่วนมากที่ทำมันคือไซโตโครม P450 หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า CYP ผมจะเรียกว่า CYP ต่อจากนี้ไป มันอยู่ที่ ER membrane มีหมู่ protoporphyrin จับกับออกซิเจน มันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไง มี substrate หลากหลายมาก ตัวมันเองก็มีหลายชนิดด้วยเหมือนกัน มันจะทำงานกับ POR flavoprotein ในการรับส่งออกซิเจน ไปทำปฏิกิริยากับตัวยา แล้วก็มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิด oxidative stress ได้ ก็ต้องมีเอนไซม์ที่กำจัดตรงนี้ เช่น superoxide dismutase มาจำกัด biological function ทำหน้าที่อะไรบ้าง ก็คือ metabolize ยา คือหน้าที่ที่เราจะเรียนกันกับหน้าที่ที่มันทำของมันอยู่แล้วก็คือเกี่ยวกับสเตียรอยด์กับ bile metabolism แต่ก็แล้วแต่ชนิดมันนะ ไอเนี้ยมันจะจับกับสารที่หลายชนิดที่ high lipid solubility ก็คือพวกสารละลายไขมันนี้ก็จะมาจับ แล้วก็ยาบางตัวก็สามารถจับกับ CYP ได้หลายชนิด Result คือ slow catalytic rate ผมขออภัยที่ผมอาจจะขยายความตรงนี้ไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันผมเขียนอะไรไปนะสเตียรอยด์กับ bile ก็คือเป็นอยู่สิ่งที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว มันจะมีความจำเพาะกับ substrate แล้วก็ CYP ประเภทนี้ก็จะไม่ metabolize ยา เช่น CYP 19อะไรอย่างนี้ที่เราเรียกว่า aromatase เนาะก็จะ metabolize เทสโทสเตอโรนกับ androstenedione ก็เป็นฮอร์โมนในร่างกาย ส่วนการเรียกชื่อ CYP มันจะเป็นแบบนี้ ก็เป็น CYP มีตัวเลขตัวอักษรตัวเลข มันหมายความว่าอะไรไอตัวเลขตัวเนี้ยคือ family ว่ามันคล้ายตัวอื่นที่อยู่เลขเดียวกันเนี่ยมากกว่า 40%คุณไม่ต้องจำเปอร์เซ็นต์ก็ได้มั้งผมว่า sub family ก็คือคล้ายกับตัวอื่นใน family ย่อยๆเนี่ยมากกว่า 55%ส่วนอันนี้ก็คือ isoform ตามลำดับการตีพิมพ์ว่าเราค้นพบเป็นลำดับที่เท่าไหร่ ไอตัวเนี้ยเยอะมาก CYP 3A4 เนี่ย 3A4 ตัวนี้คุณดอกจันไว้เลยว่าน่าจะเจอบ่อยจารย์ถามมาแน่ๆมันเป็นตัวที่พบเยอะ แล้วบางทีท้ายชื่อนี้มันก็จะมี star บ่งบอกถึงแอลลีน ก็คือเอนไซม์ตัวเดียวกันเนี่ยแต่อาจจะมีหลายแอลลีน ถ้าเกิดว่าเป็น star 1เลข1ก็คือพบมากสุด อันนี้หลายประเภทที่ควรรู้จักก็ผมพูดไปละ 3A4 เนี่ยเจอบ่อย metabolize ยาเยอะด้วย แต่คุณยังไม่ต้องไปจำก็ได้ว่ายาไหนบ้างที่ metabolize โดยตัวนี้นะ แล้วก็มี inhibitor หลายตัวด้วย เดี๋ยวก็จะได้พูดถึงทีหลัง เช่น grapefruit juice เป็นต้น <gasps> grapefruit juice เป็นต้นนะ ขออภัยครับ ส่วนอันนี้พวกนี้คือพวกที่มี genetic polymorphism เยอะ คือมันมีหลายหน้าตา มันมีพันธุกรรมหลายแบบ ส่วนตัวนี้ก็คือจะถูกกระตุ้นโดยแอลกอฮอล์นะ เรื่อง CYP มีประมาณนี้ อ๋อมีด้านล่างอีก แต่วันนี้เราพูดถึงเฟสหนึ่งก่อน ปฏิกิริยาอื่น reduction hydrolysis ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ เอนไซม์ก็อาจจะไม่ต้องจำ ชื่อมันก็ค่อนข้างจะบอกอยู่แล้ว reductase เนี่ย reductase แล้วก็ esterase ก็คือย่อย hydrolysis ก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าหมู่ฟังก์ชันพวกนี้ถูก hydrolysis ได้เนาะ ต่อมาเฟส2อันนี้จะเป็นการ conjugation ละ อยู่บน ER membrane เหมือนกันบางส่วนก็อยู่ใน cytosol ในตับลำไส้เล็ก พวกที่เกิดเมตาบอลิซึมเยอะๆ ไอเนี้ยกลไกหลักเลย glucuronidation ในเอนไซม์ UGT ผมก็จำว่า G ตัวกลางเนี่ยมันย่อมาจาก glucuronosyl ก็คือเกี่ยวกับกลูโคสนั่นแหละ อันเนี้ยหลักหลักเฟส2เกิดอันนี้ ก็จะมีหลายประเภทก็ทำหน้าที่ต่างๆกันไปอีก มี substrate ก็ต่างกัน คิดว่าไม่น่าต้องจำสองอันนี้มั้งแต่อันเนี้ยควรรู้อยู่เพราะว่ามี genetic polymorphism แล้วก็ metabolize paracetamol ยาคุมกำเนิดอะไรอย่างนี้ ก็เนี่ยผมให้ดูภาพ ว่ามันก็เอายาไปต่อกับโมเลกุลของกลูโคสแล้วมันก็จะทำให้ได้โครงสร้างนี้ออกมา ซึ่งมันละลายน้ำดีขึ้น ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ที่เราเรียนกันตอนนี้นะ ก็มีกลูตาไทโอน conjugation ก็ไปรวมกับกลูตาไทโอนซึ่งมันเป็นไตรเปปไทด์ ก็ ไม่น่ามีอะไร ใช้ detoxification ได้ แต่ว่าคุณกินกลูต้าเข้าไปก็โดนย่อยหมดนะ ต้องฉีดเอา อย่างอื่นก็มี ว่าไปแล้ว ต่อมา คือ ปัจจัยอะไรบ้าง ที่มีผลต่อ drug metabolism อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เห็นตารางเนี้ยอาจารย์บอกว่าน่าจะออก น่าจะมีออกอยู่คุณต้องตีความให้เป็นนะ ก็คือมันมีมากกว่า1 allele CYP 1แบบเนี่ยมีมากกว่า1 allele ซึ่งแต่ละแอลลีนเขาก็จะกำหนดว่าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นแอลลีนได้แสดงว่ามันต้องพบเป็นจำนวนหนึ่งในประชากร ในที่นี้เขาก็กำหนดเรียกว่าต้องมากกว่า 1% ถ้าน้อยกว่านั้นมันอาจจะเป็นแค่ mutation ก็ได้ อย่างเช่นตารางเนี้ย คุณต้องอ่านให้เป็น เช่น one star star one หนึ่งเนี่ยพบมากสุด อันนี้พูดไปละ คูณ n คือบอกว่าแอลลีนเนี้ย มันจะทำงานได้มากเป็นกี่เท่า ของแอลลีนทั่วๆไป เช่นอะไรเนี่ย เช่นอะไรคูณ n อะไรประมาณนี้คุณ none ก็คือไม่ทำงาน ไม่ต้องจำตารางแต่อ่านให้เป็นบอกไปละ คือ อันนี้คือจะเรียกว่าเป็นผลมาจาก อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อาจจะเป็นผลมาจาก SNP หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า SNP ต่างกันทำให้ผลให้คน metabolize ยาต่างกันเนี่ย ซึ่งการที่คน metabolize ยาต่างกันมันก็แบ่งเป็นหลายพวกอีกก็คือพวกทั่วๆไป คนส่วนใหญ่ กับจะมีพวกเร็วกว่าคนส่วนใหญ่ แล้วก็พวกช้ากว่าคนส่วนใหญ่ อันเนี้ยหมายถึง ความเร็วในการกำจัดยานะ rapid metabolizer ก็คือพวกที่กินยาเข้าไปแล้วกำจัดเร็วกว่าทั่วๆไป slow metabolizer ก็คือกินเข้าไปแล้วมันก็กำจัดช้ากว่าคนทั่วๆไป ไอ้ rapid metabolizer เนี่ยมันทำลายเร็ว ถ้ามันกินเท่าโดสคนทั่วๆไปเนี่ย ยาก็ถูกทำลายหมด เหลือออกฤทธิ์น้อยมาก ดังนั้นมันก็ต้องมีการให้ยามากกว่าคนทั่วไป ถ้า slow metabolizer อันนี้ก็ตรงกันข้าม กินยาทั่วๆไป กินยาแบบโดสคนทั่วๆไปเนี่ย มันทำลายยาน้อย ก็จะเหลือยาตกค้างในร่างกายมาก อาจจะเป็นพิษได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้มันได้ผลดีก็ต้องให้โดสน้อยกว่าคนปกติ เป็นส่วนหนึ่งจะเรียกว่า personalized medicine ก็ได้อะเนาะ ดังนั้น แต่ละคนน่ะมีผลหมด แต่ละคน metabolize ยาได้ไม่เท่ากัน โดยเฉพาะยาบางชนิดเนี่ยมีผลมาก slow metabolizer กินเข้าไปในโดสคนปกติเผลอๆตกค้างในร่างกายเป็นพิษอีก ดังนั้น มันไม่มี โดสยาอันไหนที่แบบเหมาะสมกับคนทุกคนแบบ100%จริง ๆ ถ้าจะให้แม่นก็คือต้องพิจารณาตามแต่ละบุคคลไปเลยตามแต่ละแอลลีนตามแต่ละคนที่เอนไซม์มันเป็นอย่างนั้นไป ต่อมาเรื่องการยับยั้งเอนไซม์ ก็จะส่งผลกับ CYP เพราะมันคือตัวหลักอยู่แล้ว ยาอาหารสมุนไพรเนี่ยมีผล ซึ่งคุณก็ไม่ต้องไปจำชื่อมันหรอกนะ คุณชื่อไว้แค่ ไม่กี่ตัวก็พอ ถ้ายับยั้งเอนไซม์เนี่ย ก็อย่างที่เรียนไปตอนแรกเลย มีแบบ competitive non com uncom irreversible อะไรก็ว่าไป ไปดูคลิปแรกเนี่ยที่ผมเคยทำไว้ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยคุณจะเห็นไหมว่ามันส่งผลต่อตัวเอนไซม์โดยตรง ก็คือเข้าไปจับที่ active site หรือเข้าไปจับที่ allosteric site อะไรก็แล้วแต่ มันส่งผลเร็ว เพราะว่า มันก็ไปทำกับเอนไซม์เลยอะซึ่งอันเนี้ยแตกต่างจาก enzyme inducer ตัวที่กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ อันเนี้ยมันส่งผลช้า เพราะว่าอะไร มันไม่ได้ไปส่งผลกับเอนไซม์ แต่มันไปส่งผลกับปริมาณของเอนไซม์ ก็คือมันไปกระตุ้นการสร้างเอนไซม์แล้วก็ ลดการสลายเอนไซม์ ดังนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกัน เห็นใน formative ออกมาข้อหนึ่งว่า inducer เนี่ย ส่งผลช้าแต่ inhibitor เนี่ยส่งผลเร็ว inhibitor มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคุณควรจำเพราะอาจารย์ดูเหมือนจะเน้นย้ำอยู่คือ grapefruit juice หรือว่าพวกส้มโอบางสายพันธุ์ แต่ว่าจำอันนี้ไว้เถอะ grapefruit juice เป็นตัวที่ยับยั้ง CYP 3A4 ไอตัวที่พบมากสุดอะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกินยาที่เป็น substrate ของ CYP 3A4 เนี่ย พร้อมกับดื่ม grapefruit juice เนี่ย drug concentration มันจะเพิ่ม เพราะว่าเอนไซม์มันทำงานได้ช้าลง มันก็จะทำลายยา น้อยลง ดังนั้นยาที่มันทำงานได้อยู่ในกระแสเลือดมันก็จะมากขึ้น อ๋อแล้วก็ไม่ต้องไปจำด้วยว่ายาอะไรที่มันจำเพาะกับ CYP 3A4 นะ ส่วนนี้พูดไปแล้วไปต่อ ต่อมา excretion การกำจัดยาออกจากร่างกาย ทางแรกคือออกทาง GI tract ก็คือ liver excretion เนาะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า enterohepatic circulation อยู่ มันคือการหมุนวนของน้ำดี แต่ว่ามันก็จะมียาอยู่ในนั้นด้วย ยามันก็จะเอา pathway นี้มาใช้ด้วยเหมือนกัน คือยามันก็จะถูกเก็บในน้ำดีเตรียมจะกำจัดออกละ ปล่อยออกสู่ duodenum แล้ว มันก็จะมี เมตาบอลิซึมบางอย่างที่ตัดหมู่ที่ละลายน้ำออก จากนั้นมันก็จะดูดซึมแล้วก็สามารถ transport กลับที่ตับได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบยาที่ละลายในไขมันอะ ต่อให้มันผ่าน phase 2 metabolism มาแล้ว คุณได้ยาที่มันละลายน้ำมาเนี่ย แล้วเข้าสู่ลำไส้เล็กแล้วเนี่ย บางทีมันก็จะมีผลจาก พวกแบคทีเรียในลำไส้อะ ที่ไปเปลี่ยนกลับ ให้มันก็กลับกลายมาเป็นยาที่ละลายในไขมันเหมือนเดิม แล้วมันก็ขนส่งผ่านทาง portal vein กลับเข้าไป ที่ ในตับได้เหมือนเดิม กลไกนี้มันจะทำให้ยาเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราได้นานขึ้น ก็คือไม่ใช่ว่าใช้เสร็จปุ๊บกำจัดเลยมันจะมีการดูดกลับเข้าไปนิดนึง อันนี้คือทางตับ แต่ถ้าเป็นทางไตเนี่ย มีอยู่ 3 ขั้นตอนก็คือการกรอง การกรองก็คือพวกที่ไม่มี ประจุเนี่ยก็จะผ่านการกรองมาได้ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ไม่ใช้พลังงาน มันมักจะเป็นยาที่มีขนาดเล็กด้วย การกรองมันต้องมีขนาดเล็กเนาะถึงจะผ่านการกรองไปได้ อันนี้ขนาด ไม่แน่ใจต้องจำไหมนะ น้อยกว่า 70มัน cut off ที่ 70 กิโลดาลตันอ่ะ หรืออาจารย์อาจจะให้เลขมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นยาขนาดใหญ่ก็จะผ่านการกรองไปไม่ได้ ยาที่มันจับอยู่กับโมเลกุลอื่น แล้วมีขนาดใหญ่ก็ผ่านไปไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือ tubular secretion ก็คือ ขับออกจากหลอดเลือดเนี่ยเข้าไปในท่อไต อันนี้จะใช้กำจัด ยาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ เพราะว่ามันผ่านโปรตีน มันมีโปรตีนช่วย ใช้พลังงานด้วย ใช้ transporter ถ้าเกิดว่าเป็นยาที่มีประจุบวกเนี่ย cation เนี่ย มันจะผ่าน transporter ที่เรียกว่า OCT ย่อมาจาก Organic Cation Transporter ตรงไปตรงมาแล้ว cation ประจุบวก ก็คือ จากเนี้ย เข้ามา แล้วก็ เข้าสู่ท่อไต โดย transporter MATE เนี่ย แต่ถ้าเป็นยาที่มีประจุลบก็จะผ่าน Organic Anion Transporter แล้วก็เข้าท่อไตไปเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันก็จะมี transporter ที่เป็นอีกชื่อหนึ่งแค่นั้นเอง ส่วนอันสุดท้ายคือ tubular reabsorption ก็คือมันมีการที่ เราสามารถดูดกลับยาจากท่อไตเข้าไปสู่หลอดเลือดได้ อันนี้จะเป็นกระบวนการที่ไม่ใช้พลังงาน แล้วก็มักจะเกิดที่ distal convoluted tubule นะ ซึ่งอันนี้มันจะมีกลไกอย่างหนึ่งที่น่าเล่น ก็คือ การทำ ion trapping ตอนนี้ผมต้องอธิบายก่อนไปนะปัจจัยที่มีผลต่อ renal excretion ก็คือยิ่งคุณอายุมากการกรองก็ทำได้แย่ลง แล้วก็ คุณอาจจะกินยาเข้าไปยับยั้ง transporter inhibitor อะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลได้เหมือนกัน ส่วน ion trapping เนี่ย คือ ถ้าเกิดว่ายามัน ไม่ประจุเนี่ย มันสามารถ ที่จะ ดูดกลับเข้าไปในหลอดเลือดได้ แต่ถ้ายามันเป็นประจุเนี่ย มันทำไม่ได้ เห็นไหมมัน passive of uncharged drug ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำให้ยาใน renal tubule เนี่ยมันเป็นประจุ มันก็จะไม่สามารถเกิด tubular reabsorption ได้ ดังนั้นเราก็เลยจะทำให้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้กำจัดยาทิ้ง เราก็จะทำให้ยาที่อยู่ใน renal tubule เนี่ยมันเป็นประจุ โดยกระบวนการเรียกว่า ion trapping โดยการเราปรับ pH ของปัสสาวะ ถ้าคุณใช้แอมโมเนียมคลอไรด์ก็คือจะเป็นการปรับให้ pH มันลดลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตก็คือจะปรับให้ pH มากขึ้น แล้วอันนี้ความรู้ออก chem เลยนะ ถ้าสารละลายรอบข้างเป็นกรด อ่ะผมอธิบายเอาใหม่ดีกว่า เอาไงดี อ่ะ ถ้ายามันเป็นกรดอ่อน ยาเป็นกรดอ่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าปัสสาวะมันเป็นกรด ยาก็จะไม่อยู่ในรูปไอออน แล้วยาก็จะถูกขับทิ้งไปได้ ดังนั้นถ้าเราปรับ urine เป็นเบส ยาก็จะอยู่ในรูปไอออนแล้วก็ถูก trap เอาไว้ ถ้าเกิดว่ายาเป็น weak base ก็จะตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าคุณปรับปัสสาวะให้เป็นกรด ยาก็จะแตกตัวเป็นไอออนแล้วก็ถูก trap เอาไว้ หลักการนี้ผมคิดว่ามา สุดท้าย biological drug ก็คือพวกสารพวกยาที่มันไม่ใช่สารเคมีแบบสังเคราะห์ขึ้นมา จริงๆมันก็สังเคราะห์แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นสารที่คล้ายๆกับที่ร่างกายมีอยู่แล้ว พวกนี้โมเลกุลใหญ่ ผ่านเซลล์ก็ยาก แล้วก็ไม่ได้ผ่านเมตาบอลิซึมแบบที่เราพูดว่าไปก็ว่ามา อันนี้ก็จะเป็นกรณียกเว้นนิดนึงว่ามันอาจจะแบบผ่าน glomerular filtration ได้ แต่ว่าก็จะ reabsorption กลับผ่านทางวิธีการ endocytosis ซึ่งอันเนี้ยมันใช้พลังงาน และแน่นอนมันเป็นโมเลกุลใหญ่มันเลยต้องทำแบบนี้ แล้วก็ถูก degradation by lysosome ยิ่งอายุมากคุณก็ควรจะยิ่งใช้ยาปริมาณน้อยเพราะว่าไตมันทำลายได้น้อยลงเนาะเดี๋ยวมันก็จะเป็นโดสที่เยอะเกินในร่างกายครับ โอเค หมดแล้วเลขนี้